อยู่ๆผู้ชายคนนั้นหายไป
ว้าว ก็มีคนส่งข้อความลับหาแฟนพี่มิ้นอ๋อ ชอบเตาะเหรอ คือถ้าไม่ชอบจะเลิกทำเพราะว่าแบบพี่มิ้นเป็นแบบนี้ของพี่มิ้นมานานโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับมิ้นค่ะและ
พิมพ์ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Will Call You รายการดีๆที่มีดีเจดีหน้าตาดีที่สุด
จริงไม่เถียงเลยทุกคนเมื่อวานนะคะ
จริงไหม ไม่
เราได้ไปสังสรรค์ในหลังมอจิบเอ่ยดื่มเอ่ยเราได้พบกับน้องสาวของเรานะคะเขาเที่ยวเป็นแล้วด้วยเนี้ยเขาโตเป็นสาวแล้วอ่ะนั่นคือน้องพิมพ์เองเจอน้องพิมพ์ในลุคที่แบบเจอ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 
ก่อนแล้วไงต่อ คนไหน ใค ร ไม่จริงทุกคน
อิงฟ้าแต่งหน้าแต่งเอยแต่งตัวแต่งใจเด้อเป็นแบบสามารถขอเต็มโตเที่ยวเป็นแล้วอ่ะ
เห็นไหมชอบแกงดูหน้านี่
เอาก็น่ารักดีนี่มันพิมพ์ถาเลยพิมพ์ถาตื่นนอนคิ้วก็สักขนตาก็ต่อปากก็สักเอาอะไรอีกอ่ะวันนี้หัวข้อค่อนข้างจะแบบ sad girl sad boy กันหน่อย
ใช่
เป็นหัวข้อแบบว่าโอ๊ยเจ็บจี๊ดๆที่หัวใจ รักษายังไงก็ไม่หายโว้ย
ฉะนั้นวันนี้หัวข้อของเราก็คือโรคทางใจรักษายังไงก็ไม่หายในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ลองเปลี่ยนดูว่าเฮ้ย
ใช่เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่สะดวกใจที่จะโทรมานะจริงๆ
ใช่ก็เลยเป็นการฝากข้อความมาทาง inbox ของเรา
ใช่ ไอเราอ่ะก็เราไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้นหรอกแต่มันจะเป็นอย่างนี้เสมอเรื่องคนอื่นเราจะเก่งแต่กับเรื่องของตัวเองเราจะไม่เก่งมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอโอ้
เราจะ
เมื่อคืนทะเลาะกับบ่าววสันไห้กากาดสอดเศร้าตอนก่อนออกมาก็ร้องไห้กากา
วันนี้นะคะมีอยู่3ท่านด้วยกันพิมพ์ข้อความมาปรึกษาทั้งผ่านพี่มิ้นแล้วก็ผ่านพิมพ์ว่าเฮ้ยฉันอยากจะเล่าเรื่องของฉันมันแซ่บเด็ดสระตีเหลือเกิน
อ่าจริง
เรื่องแรกเขาบอกว่าคนเปย์ที่หายไปแม่
อ่ะ อันนี้คือชื่อเหรอแค่ชื่ออ่ะมันก็แซดแล้วนะโว้ยคนเปย์ที่หายไปมึงเป็นเรื่องใหญ่นะโว้ยโอ้ยอยากพาไปกินเหล้ามากอยากตบปากอย่างเงี้ยสู้ๆนะสาวคนนั้นก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพิมพ์นี่
ใช่ทำไมเราต้องร้อนตัวด้วยงง
อาหารหมาต้องเข้าคนเปย์ที่หายไปเหตุการณ์มีอยู่ว่าอะไรเอ่ย
อ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่อายุห่างกันเนี่ยประมาณ7 ปีคือคุยกันอ่ะคุยกันมาดีมากแล้วนั่นนี่ผู้ชาย take care ดีเวลาแบบพาไปกินข้าวเงี้ยเขาออกให้เขาจ่ายให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่า อ่า
take care ดีมากอยู่วันหนึ่งจังหวะที่นรกอะไรไม่รู้อันนี้พูดจริงเขาบอกเงี้ยเลยคืออยู่ผู้ชายคนนั้นหายไป
ว้าวไม่กูว้าวกับการใส่อารมณ์ของมึงเหมือนเรื่องของมึงเลย
ไม่ใช่
เฮ้ย
วันนั้นน่ะคุยกันว่านัดกันแบบตัวเองวันเนี้ย 2 ทุ่มแต่เราไปกินข้าวกันแล้วผู้หญิงอ่ะก็เป็นคนที่แบบว่าถ้าแบบเกินก็อย่างเงี้ยทักไลน์มาบอกหรือว่าโทรมาบอกก็ได้แล้วอีผู้ชายก็หายไปจนถึง3
อ่าฮะ
ทุ่มค่ะแม่โดยที่ไม่มีการไลน์อะไรก็จะมาตอนไหนหรือว่าถ้าไม่ว่างก็ควรที่จะไลน์มาบอกนะว่าไม่ว่างอีนี่ก็สวดเป็นชุดบอกว่าประโยคสุดท้ายบอกว่าเราไม่ได้กันหรอกนะแต่ว่าเรางอนนั่นแหละแต่เราแค่ไม่เข้าใจว่า
อืม
ทำไมถึงไม่บอกโตๆกันแล้วจากนั้นอ่านไลน์ปุ๊บเขาก็หายไปตั้งแต่วันนั้นเลยไม่มีการติดต่อใดๆเกือบ
แล้วส่วนตัวคิดว่าฝ่ายผู้หญิงอ่ะไม่ผิดเลยนะที่จะโกรธไม่ว่าจะเป็นคนรักเป็นคนคุยการผิดนัดอ่ะแล้วไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวหายไปเลยก็คือความผิดเขาก็ต้องน่าจะมีเหตุผลแบบมีคนอื่นหรือเปล่าว่าอะไร
เออใช่ ว่าเขาจะมีเมียอยู่แล้วหรือเปล่าต้องระวังให้ดีเพราะว่าอายุของเขาก็แบบ30อัพ
เขาอาจจะมาแบบจีบเอยหรือเปล่ามาแบบคลายเหงาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ฝากไว้ว่าเขาไม่ตอบเขาหายไปอะดีแล้วเราจะมาแบบอยู่กับคนแบบนี้หรอเดี๋ยวน้องคนนั้นมาหลังไมค์นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าใครอาจจะซ้ำกับพิมพ์หรือเปล่าพิมพ์เขาก็มีผู้บ่าวอายุประมาณนี้โอ้ยมีแต่เรื่องแซดๆเศร้าๆเนาะพี่มินก็เพิ่งแซดเพิ่งเศร้ามาผู้บ่าวพี่
เออ เออ เมื่อคืนพี่มิ้นร้องไห้อยู่กลางรีเพย์ค่ะทุกคน
ไม่จริงอันนั้นเมาแล้วเรือน
เมาเหรอ
เพิ่งคบกันได้2 วันแต่ว่าอยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วกว่าจะคบคนหนึ่งได้มันก็ยากนะก็เลยเลือกที่จะอยู่ด้วยกันก่อนลองดูถ้ามันไปไม่ได้หรืออะไรเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องถึงขั้นนั้นเพิ่งได้คบกันก็ทะเลาะกันอย่างหนักหน่วงแล้ว ก็คือพี่มีนาล็อกเฟซบุ๊กผ่านโทรศัพท์ผู้ชายไว้ก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเขาจะดูหรืออะไรเงี้ยไม่ได้คิด
เอาอย่าฝากให้เราให้จบก่อน
บอก็เป็นการพี่มินอะก็รู้ว่าปากขนาดพี่เตาะนัดอะไรเงี้ยจะว่าเห็นว่าพี่มินเป็นคนปากไวมีพี่คนหนึ่งที่พี่หมายตาหมายปองมันเนิ่นนานแล้วล่ะชอบหยอดพี่แกแล้วพี่แกก็เป็นคนปากไวเหมือนกันก็เลยเป็นการหยอกล้อบอกว่าอยู่ไหนไปไหนละคืนนี้อะไรอย่างงี้ก็มาดิอะไรเงี้ยปากเป็นคนปากแบบนี้แต่จะไม่ได้คิดอะไรเว้ยแล้วทีนี้ก็มีคนส่งข้อความลับหาแฟนพี่มินน่าจะเป็นผู้หญิงส่งให้แฟนพี่มิ้นว่ากิ๊กกันเหรอกิ๊กกันเปล่าเกมเลยแฟนพี่มิ้นก็เลยส่งมาว่าคืออะไรนั่นนู่นนี่นางว่าเห็นแชทแล้วนะว่าแบบคุยกับคนนี้อยู่ก็ไม่ได้คุยตอนเล่นเฉยๆแต่ว่าผู้ชายเขาเข้าใจว่าอ๋อชอบเตาะเหรอ
อืม เออ
ถ้าไม่ชอบจะเลิกทำเพราะว่าแบบพี่มินเป็นแบบนี้ของพี่มินมานานแต่ว่าถ้าแฟนเราไม่สบายใจถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาเราก็แก้ได้เว้ยซึ่งพี่มินก็คิดว่าก็แค่เลิกเตาะก็แค่นั้นแล้วแฟนพี่มินก็พูดกับพี่มินคำนึงว่ากลัวพี่มินอะเสียความเป็นตัวเองทำไมต้องมาเปลี่ยนเพื่อนางอะไรเงี้ยนางจะพยายามเข้าใจพี่ก็เลยพูดกับมันว่าไม่ต้องมาพยายามเข้าใจอะไรหรอกเพราะว่าพอพี่อะไม่สบายใจอะไรมันก็ทำให้เว้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าอยากจะรักษากันไว้อะไรมันแก้ได้นิดๆหน่อยๆก็แก้เว้ยก็ตามสไตล์อะเกมบ่อยพี่มินอะเกมบ่อยมากเยอะแต่ว่าพอมีคนนี้อุ้ยแต่ก่อนเห็นไหมตี้ถึงว่ากี่โมงอ่ะก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ทำแล้วเดี๋ยวนี้ก็แบบอยู่กับเขามากขึ้นแบบเป็นการเป็นงานมากขึ้นทำงานมากขึ้นคิดนั่นคิดนี่แบบโตขึ้นเพราะเขาในทางกลับกันเขาก็ดีขึ้นตี
อืม
4ตี 5ทุกวันเหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็อยู่บ้านมากขึ้นเก็บเงินกันมากขึ้นทำงานกันมากขึ้นคิดเรื่องอนาคตมากขึ้นแล้วก็คิดแบบอะไรที่มันโตมากขึ้นก็ขอบคุณเขาที่เข้ามาทำให้เราโตมากขึ้นทางด้านความคิดด้วยนั่นนู่นนี่ด้วยต้องขอบคุณเลยแล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสกัน
อืม อุ้ย อุ้ย
ไม่ไปไหนไม่ปล่อยมือพี่ก็โอ๊ย
อยากมีแฟนว่ะ
อยากมีเหมือนกันเอ้า
เอา
ก็มีแล้วนี่วะโอเคขอบคุณพี่ๆนะคะ